สวัสดีค่ะ กลองที่ถือจะเป็นกลองบันเดาะนะคะ เป็นกลองที่ประกอบพิธีพราหมณ์ ที่เห็นจะเป็นหน้ากว้างนะคะ 6 นิ้ว หน้ากว้างที่หน้ากลอง 6 นิ้ว เขียนลวดลายเรียบร้อยสวยงามนะคะ ลงอักขระ ส่วนเนื้อไม้กลองจะทำจากไม้ขนุนนะคะ ไม้ขนุนแท้ ตัวยอดต่อยอดด้วยไม้สักทองนะคะ ดูความสวยงามรอบๆตัวกลอง เม็ดที่ใช้ตีจะใช้หินตาเสือหรือว่า dragon tiger eye นะคะ เชือกที่ใช้จะเป็นเชือกเอ็น จะมี2ขนาดนะคะ ที่ถือนี่คือหน้า 6 นิ้ว อีกใบหนึ่งหน้า 5 นิ้วนะคะ วัดที่ความกว้างของหน้ากลอง ดูรอบๆนะคะ เป็นไม้ขนุนแท้กลึงทั้งท่อนไม่ใช่ไม้ประกอบ หนังเป็นหนังแพะแท้นะคะ ส่วนยอดจะเป็นไม้สักทอง สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้ จะส่งพัสดุทั่วประเทศนะคะ เป็นกลองโอท็อปของจังหวัดอ่างทอง สนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0851224104 นะคะ สามารถที่จะโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ค่ะค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ